ก็กราบสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ โอ้โห ผมเข้าเกมมาวันนี้ใช่ไหม ผมกำลังจะไปแข่งลีกนะครับ ลีกแชมเปี้ยนชิพนะ ไอดีผมโดนแฮ็กอีกแล้วอ่ะ นะครับ ใครแม่งเข้าไอดีผมว่าผมโคตรงงเลยเว้ย รอบนี้เป็นซัมซุงนะ เป็นคนแฮ็กผมนะครับ โชคดีที่ผมยังเอากลับมาได้นะ ผมคิดว่าอนาคตแม่งต้องเข้ามาอีกนะครับ จะแก้ปัญหายังไงดีว่ากับเกมนี้นะครับ ขนาดล็อกอินกับอีเมลไว้แล้วนะ ผมเปลี่ยนอีเมลแล้วด้วย ยังจะโดนแฮ็กอีกนะครับ ผมว่าผมจะถ่ายคลิปอยู่เมื่อกี้ แต่ว่าผมติดแข่งเกมไง ปกติผมจะถ่ายคลิปตอนแข่งเกมแล้วก็ตัดต่อลงไปใช่ไหม ลงไปในช่องว่าแข่งนัดที่เท่าไหร่ นัดที่เท่าไหร่นะครับ เมื่อกี้อารมณ์เสีย เสียจังหวะเลยนะครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปนะ พอแข่งเสร็จผมก็เลยมาทำคลิปเนี่ยนะครับ โอ้โห มันจะแฮ็กผมทำไมวะ ผมไม่เข้าใจจริงๆเว้ย นะครับ ไอ้เสื้อผ้านี่ก็ต้องมาไล่ใส่ใหม่นะ แล้วก็โลโก้อีกนะครับ มันแฮ็กได้ยังไงวะ ผมไม่เข้าใจจริงๆเว้ย โลโก้ ผมขี้เกียจเปลี่ยนโลโก้นะ ผมก็เลยใช้โลโก้อันนี้แหละ แพนด้านะครับ อ้าว นานเลยทีนี้ ผมเข้ามาผมตกใจเลย เอาอีกแล้ว โดนแฮ็กอีกแล้ว มันให้ผมเคลียร์โปรไฟล์นะครับ ขนาดผมเข้าเล่นเกมทุกวันนะช่วงนี้นะครับ ยังไม่พ้นที่จะโดนแฮ็กนะ เอา ลิงก์ก็ลิงก์เดิม ทำไมใส่ไม่ได้วะน่ะ ไม่ต้องใส่ก็ได้วะ มันแฮ็กผมได้ยังไงวะ รอบนี้เป็นซัมซุงนะ แต่ว่าโทรศัพท์ไอเกมเนี่ยผมผูกไอดีไว้อยู่สองเครื่องนะครับ ก็คือเครื่อง Realme แล้วก็เครื่อง vivo นะครับ มันลบทั้งสองเครื่องออกเลยเว้ย แต่ผมมีประวัติการเข้าอยู่ไง ผมมี Gmail การเข้าอยู่ ปวดหัวเลย ถ้าครั้งนี้นะ ผมโดนแฮ็กไอดีเกมอีก ผมจะเลิกเล่นเกมนี้แล้วนะครับ มันเหนื่อยมันท้อนะ เอาจริงๆ จะแฮ็กทำไมนักหนา ผมไม่เข้าใจเว้ย อยากจะรู้ว่าใครเป็นคนแฮ็กเนี่ย โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ปวดหัว